สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพ โอกาสนี้จะได้นำนิทาน ธรรมคดี เรื่องหมาเก้าหางมาเสนอท่านผู้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า มีชายหนุ่มผู้หนึ่งเป็นคนยากจน แม่ตายแต่เล็กๆเฝ้าเลี้ยงดูบิดาผู้มีร่างกายไม่สมประกอบ โดยไม่ให้เดือดร้อนแม้แต่น้อย จนกระทั่งบิดาของเขาถึงแก่ความตาย ก่อนที่พ่อของเขาจะตาย ด้วยความรักและเป็นห่วงลูก ที่กว่าอุตส่าห์เลี้ยงดูตนมาเป็นอย่างดีตลอดเวลา พ่อจึงสั่งลูกว่าลูกรัก หากพ่อตายไปแล้วให้ลูกจัดการฝังศพไว้ที่เนินไร่ เมื่อศพเน่าเปื่อยไปแล้วให้ลูกนำเอากะโหลกศีรษะของพ่อมา พอหยุดพูดเล็กน้อยแล้วกล่าวต่อไปว่า เจ้าจงเอาเชือกร้อยผูกกะโหลกศีรษะของพ่อแล้วลากไป หากหัวกะโหลกนี้ไปติดอยู่ที่ใด ให้ลูกจงหยุดและจัดการฝังกะโหลกไว้แล้วจงทำไร่ขึ้นที่นั่นเถิด พอกล่าวจบพ่อของเขาก็สิ้นใจ ด้วยความรักและเคารพ เขาก็ปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อทุกประการ แม้ว่าการกระทำเช่นนั้น เขาไม่อยากจะกระทำก็ตาม ชายหนุ่มใช้เชือกร้อยกะโหลกศีรษะของพ่อ เดินลากไป จนกระทั่งกะโหลกนี้ไปติดอยู่ที่ซอกผาหน้าถ้ำ แม้เขาพยายามดึงเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ไม่หลุดเขาจึงหยุดที่นี่ ลงมือถางป่าบริเวณหน้าถ้ำให้เป็นไร่ปลูกผักต่างๆอยู่ต่อมาไม่ช้าก็มีหมาตัวหนึ่ง มีหางเก้าหาง มาขออาศัยอยู่ด้วย เขาก็รับหมาตัวนั้นไว้ ให้อาหารและที่อยู่กับมันเป็นอย่างดี วันต่อมาเขาเข้าป่า หาไม้ไผ่มาสานไซ เมื่อได้ ไม้ไผ่ตามที่ต้องการมาแล้วก็ลงมือสาน พอสานแล้วก็นำไซไปดัก ในแม่น้ำ พอชายหนุ่มเอาไซไปดักที่ใด ชาวบ้านต่างไม่ยอมให้เขาดัก และบอกว่าที่ตรงนี้น่ะเป็นที่ดักและที่วางไซของเขา เสียทุกแห่ง เมื่อสานไซและนำเอาไซไปวางดักในที่ใด ชาวบ้านไม่ยินยอม เขารู้สึกอึดอัดไม่ทราบว่าจะเอาไปดักที่ไหน พอดีเห็นกิ่งไม้ทอดยอดลงมา เขาจึงปีนขึ้นไป เอาไทรใบเนี้ยไปดักไว้บนยอดไม้ วันรุ่งขึ้น เขาไปไล่เดินผ่านมาดู ไทรที่ตนวางดักไว้ เขารู้สึกดีใจนัก เพราะในไทรนั้นน่ะมีไข่ อยู่ฟองหนึ่ง ด้วยความสงสัย เขาจึงไม่กล้า คือไม่กล้าจะกิน คงเก็บไข่นั้นไว้ ในบ้าน เพื่อจะดูว่ามันเป็นไข่ของนกอะไร บางทีอาจจะเป็นไข่วิเศษก็ได้ เขานำเอาไข่นี้ ไปไว้ที่บ้าน รุ่งเช้าก็ออกไปทำไร่ พอตกเย็นก็กลับบ้าน เขารู้สึกประหลาดใจเป็นยิ่งนัก ที่ปรากฏว่าบ้านเรือนของเขาเนี่ยมีผู้มาเก็บกวาด จนสะอาดเรียบร้อย ขณะเดียวกันก็ทำอาหาร ไว้ให้เขาเป็นอย่างดี เขารู้สึกสงสัยเป็นกำลัง คิดไม่ตกว่าใครเป็นผู้มาทำอาหาร แล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้แก่ตน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาแต้งพูดว่า จะไปทำไร่ แต่แท้ที่จริงแล้วเขาแอบไปซ่อนตัวดูว่าเป็นใครกันแน่ มาทำความสะอาดและเก็บกวาดบ้านเรือนให้ จนกระทั่งสายเขาจึงเห็นมีนางงามผู้หนึ่งออกมาจากไข่ฟองนั้น นางทำความสะอาด ทำอาหารต่างๆไว้รอท่า โดยไม่รีรอเขารีบวิ่งเข้าไปแล้วทุบเปลือกไข่น้ำแตกทันที นางไข่ฟ้าตกใจยิ่งนัก ร้องไห้ ออกมาแล้วก็กล่าวว่าท่านไม่ควรทำลายเปลือกไข่นี่เลย นับแต่นี้ต่อไปท่านจะต้องได้รับความเดือดร้อนจากเจ้าเมืองตลอดเวลา ชายหนุ่มนิ่งอึ้งแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขอย่างไรได้ เขาจึงอยู่กินได้เสียกับนาง ต่อมาพวกชาวบ้านที่ไปป่าผ่านไร่ของเขา เมื่อพบหญิงงามก็นำไปเล่าลือกัน ผู้คนต่างพากันมาดูนางอย่างมากมาย เจ้าเมืองเมื่อทราบข่าวก็มาดูด้วยพระองค์ ทรงพอพระทัยในนางยิ่งนัก จึงกลับมาปรึกษากับเสนาของตน ว่าจะเอานางไปเป็นสนมได้ด้วยวิธีใด เสนาเสนอความคิดว่าขอให้พระองค์ทรงสั่งให้มานพน้อยผู้นี้ไปเอาดอกบัวหอม ซึ่งอยู่ในนาคพิภพมาถวาย ข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าเขาคงจะตายเสียก่อนเป็นแน่แท้ เมื่อเขาตายพระองค์ก็รับนางมาเป็นสนมได้ พระเจ้าเมืองเห็นชอบ กับคำบอกของเสนา ดังนั้นในวันรุ่งขึ้นพระองค์จึงให้เสนานำเอาราชศาสตร์ สั่งให้มานพนี้ ออกเดินทาง ไปเอาดอกบัวหอมในนาคพิภพมาถวาย หากเอามาไม่ได้จะประหารชีวิต ชายหนุ่มเมื่อได้รับคำสั่งรู้สึกเศร้าสลดใจยิ่งนัก นั่งหงอยเหงา จนนางไข่ฟ้าเห็นจึงไต่ถามชายหนุ่มชายหนุ่มก็เล่าเรื่องราว ให้ฟังทุกประการ นางจึงบอกแก่สามีว่าพี่ไม่ต้องร้อนใจ ให้พี่เดินทางไปยังหนองน้ำ ฟากเขาด้านโน้นที่กลางหนองจะมีใบบัวใบใหญ่ ชูก้านสูงกว่าเพื่อน ให้พี่ว่ายน้ำไปแล้วเด็ดใบบัวใบนั้น แล้วพี่ก็จะพบทางลงไปยังนาคบาดาล และพี่จะได้ดอกบัวหอมตามที่เจ้าเมืองต้องการ ชายหนุ่ม กล่าวคำขอบคุณภรรยา ที่ช่วยแนะนำชี้ช่องทางให้ดังนั้นพอวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มก็ลาภรรยาไป ก่อนที่เขาจะจากไปนางไข่ฟ้าได้มอบรากยาให้แก่เขา ไปหนึ่งราก พร้อมกับสั่งว่าพี่จงใช้รากยานี้เมื่อคราวจำเป็น อำนาจแห่งความเมตตากรุณาจะช่วยให้พี่พ้นภัยได้ สามีรับรากยาเก็บไว้ ในอกเสื้อแล้วก็ออกเดินทาง ตรงไปยังหนองน้ำที่นางบอกทุกประการ เมื่อไปถึง เขาก็มองเห็นใบบัวใหญ่ ชูใบอยู่กลางหนอง ก็ว่ายน้ำไป และเด็ดก้านใบบัวนั้น ขาดออกจากกันทันใดเขาก็พบว่า ก้านบัวนั้นน่ะเป็นทางเดินลงไปสู่นาคพิภพ เขาจึงไต่ลงไปจนถึงเมืองบาดาล ขณะที่เดินไปนั้นน่ะเขาผ่านเมืองมดง่าม พบพญามดง่ามกำลังป่วยหนักหมอใดๆก็รักษาไม่หาย ชายหนุ่มแวะเข้าไปหา และใช้รากยาที่ติดตัวมาฝนละลายน้ำ ให้พญามดง่ามกิน ในไม่ช้าพญามดง่ามก็หายเป็นปกติ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ ชายหนุ่มที่ช่วยเหลือตน ยามดง่าม จึงยกลูกสาวให้เป็นภรรยา ชายหนุ่มไต่ถามพญามดง่ามถึงหนทางที่จะไปเอาดอกบัวหอม ว่าอยู่ที่ใด ยามดงามบอกว่าหนทางไปยังนาคบาดาล ซึ่งดอกบัวหอมขึ้นอยู่นั่นจะต้องผ่านเมืองยักษ์ก่อน แล้วจึงจะถึงเมืองนาค และยักษ์ที่พบนั้นเป็นยักษ์ร้ายมาก เมื่อทราบหนทางแน่นอน เขาก็ฝากนางมดงามไว้ แล้วออกเดินทางไปตามลำพัง จนกระทั่งล่วงเข้าเมืองยักษ์พอดีขณะนั้นพญายักษ์ป่วยหนัก ไม่มีหมอใดที่จะรักษาได้ มานพน้อย จึงอาสา ทำการรักษาโดยใช้รากยาวิเศษที่ภรรยามอบให้ ในไม่ช้า ยายักษ์ก็หายเป็นปกติ เพื่อตอบแทนบุญคุณ ยายักษ์จึงยกลูกสาวให้แก่เขา หลังจากนั้นชายหนุ่มก็เดินทางไปยังเมืองพญานาคทันที เมื่อไปถึงเมืองนาค พระมเหสีของพญานาคป่วย ชายหนุ่มได้ใช้ยาที่ ภรรยามอบให้ มารักษา ในที่สุด พระนางก็หายเป็นปกติ เพื่อตอบแทนบุญคุณพญานาคจึงนำเอาดอกบัวหอมมาให้ พร้อมกับยกบุตรสาวให้แก่ชายหนุ่มเป็นการ ตอบแทนบุญคุณ ชายหนุ่มนำเอาดอกบัวหอมและธิดานาคเดินกลับ พร้อมกับกล่าวคำขอบคุณในความกรุณาและแวะมารับภรรยายักษ์และนางมดงาม ไม่กี่วันเขาก็เดินทางมาถึงไร่ของตน เขาเล่าเรื่องราวที่ตนได้ประสบมาให้ภรรยาฟังทุกประการ หลังจากนั้นก็นำเอาดอกบัวหอมไปถวายแก่เจ้าเมือง เจ้าเมืองเห็นเช่นนั้น ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงเรียกเสนามาปรึกษา เสนากระซิบ แนะให้เจ้าเมืองมอบงานใหม่ ให้แก่เขา เจ้าเมืองสั่งให้เสนาเอางาดำจำนวน3 เกวียน ไปโปรยในท้องทุ่ง และสั่งให้ชายหนุ่มเก็บมาให้หมดภายใน3 วัน หากทำไม่ได้ จะประหารชีวิต ชายหนุ่มรับคำสั่งกลับมาบ้านด้วยความไม่สบายใจ เมื่อมาถึงบ้านก็เล่าเรื่องราวนั้นให้แก่ภรรยาทราบ นางมดงามบอกว่าพี่ไม่ต้องวิตก ให้พี่ขอ เสื่อมา3 ผืน น้องจะเรียกบริวารมาช่วยขนให้ ชายหนุ่มกลับไปขอเสื่อ ตาม คำบอกของพัญญาทุกประการ เจ้าเมืองจัดเสื่อให้ตามความต้องการวันที่หนึ่งที่สอง ผ่านไปชายหนุ่มยังไม่ได้เก็บแม้แต่น้อย พอล่วงเข้าคืนที่สาม บริวารของพญามด งามก็มาช่วยกันขนจนได้งาครบตามที่เจ้าเมืองโปรยไว้ทุกประการ เจ้าเมืองเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ปรึกษาเสนาว่า ควรปฏิบัติอย่างไร จึงจะฆ่าเขาให้ได้สมใจ เสนาแนะให้เจ้าเมืองล้มวัว และควายจำนวนมากๆจัดทำอาหารเลี้ยงฉลองที่เขาสามารถเอาดอกบัวหอม และก็เก็บงาเมล็ดงามาได้ครบ ขณะเดียวกันก็สั่งว่าถ้าอาหารเหล่านี้เหลือชายหนุ่มจะต้อง ถูกประหารชีวิต ชายหนุ่มก็ นำเอาความไปเล่าให้ภรรยาฟัง ธิดาลูกสาวยักษ์บอกว่าพี่ไม่ต้องร้อนใจ เรื่องนั้นน้องจะรับอาสาเอง พอถึงวันเลี้ยงเจ้าเมืองก็จัดอาหารมาให้อย่างมากมาย ชายหนุ่มพาภรรยามาร่วมรับประทานด้วยธิดาพญายักษ์ กินอาหารเหล่านั้นจนหมดสิ้นไม่เหลือแม้แต่น้อย เจ้าเมืองหมดปัญญา จึงออกคำสั่งให้หาควายมาชนกัน มานพก็นำเอาความไปปรึกษาภรรยาธิดาพญานาครับอาสาให้ พอรุ่งขึ้น ชายหนุ่มจึงจูงเอาควายของตนไปสู้ ปรากฏว่าควายของเจ้าเมืองพ่ายแพ้แก่ควายของมานพผู้นั้น ซึ่งการนี้ทำให้เจ้าเมืองแค้นใจยิ่งนัก เพื่อจะเอาชนะมานพนั้นให้ได้เจ้าเมืองจึงคิดอุบาย เพื่อจะล่อลวงทราบความจริงว่าทำไมเขาจึงสามารถกระทำสิ่งต่างๆ ที่ไม่น่าเชื่อสำเร็จได้ เจ้าเมืองจึงให้เสนา เข้าไปอยู่ในกลองใบใหญ่ แล้วให้คนหามไปจนถึงบ้านของชายนั้นในเวลาเย็น คนที่หามไปจึงฝากกลองไว้ที่บ้านของชายหนุ่ม คืนนั้นขณะที่เขาอยู่ท่ามกลางพัญญาต่างปรึกษาหารือ และสนทนาถึงเรื่องราวของตน ตอนหนึ่งนางไข่ฟ้ากล่าวว่าหากมีงานมีการอะไรถ้ามีคนเอาไข่เจียวมาให้พี่กิน ขอพี่อย่าได้กินเป็นอันขาดถ้าพี่กินเข้าไป น้องจำเป็นจะต้องเดินทางกลับไปยังบ้าน เมืองเดิมของน้องทันที นางมดง่ามก็กล่าวว่าฉันเองก็เหมือนกันถ้าใครเอาไข่มดมาให้พี่กิน ถ้าพี่กินเข้าไปเมื่อไหร่ฉันก็ต้องกลับคืน ไปอยู่กับพ่อตามเดิม นางยักษ์ ก็กล่าวว่าฉันเองเหมือนกันถ้าพี่รับประทานเนื้องูเมื่อไหร่ เมื่อนั้นฉันก็ต้องลาจากไป หลังจากนั้นอีก 2-3 วันคนหามกลองก็มาขอรับเอากลองคืนไป พอไปถึงพระราชวัง เสนาก็ออกมาจากกลอง แล้วกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าเมืองทราบทุกประการ เจ้าเมืองสวนออกมาด้วยความพอพระทัย องค์รับสั่งให้เสนาจัดอาหารตามที่ได้ฟังจากเสนาทุกประการ แล้วตรัสเรียกมานพผู้นั้นเข้าไป กล่าวชมเชยความสามารถต่างๆ ขณะเดียว ก็มอมสุรา จนเขามึนเมา ต่อจากนั้นก็ชวนรับประทานอาหารซึ่งอาหารต่างๆจัดทำเสียอย่างดีเป็นพิเศษ โดยดูไม่รู้เลยว่าเป็นสิ่งที่ภรรยาของเขาห้ามไว้ หลังจากที่เขา กินอิ่ม สำราญอยู่นั้น ก็ให้คนพามานพไปส่งบ้านเมื่อเขาไปถึงบ้านปรากฏว่าบ้านนั้นเงียบสงัดไม่มีใครออกมารับเขาเลย คงมีแต่สุนัขตัวเดียวเท่านั้น ด้วยความมึนเมาสุราเขาก็ฟุบหลับไป จนกระทั่ง เช้าครั้นส่างเมาเขาออกตรวจดูหาภรรยา ปรากฏว่าภรรยาทั้งสี่เนี่ยกลับไปบ้านเดิมหมด เพราะเขาเองฝ่าฝืน คำสั่งของนาง เขารู้สึกเสียใจยิ่งนัก ไม่รู้ว่าจะติดตามไปได้ อย่างไร เผอิญหมาเก้าหางเห็นเข้าก็เข้ามาพูดว่า ท่านอย่าเศร้าโศกเสียใจเลยข้าพเจ้าขออาสาพาท่านไปรับภรรยาทั้งสี่ของท่านกลับคืนมา ชายหนุ่มรู้สึกดีใจมากเขาก้มลงกอดคอหมาด้วยความรัก ข้าขอขอบใจเจ้า ที่เจ้าเห็นใจข้า เจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร ข้าจะปฏิบัติตามทั้งสิ้น หมาเก้าหางบอกว่าเมื่อหางของข้าพเจ้าหลุดไป ขอท่านอย่าหัวเราะก็แล้วกัน ชายหนุ่ม รับปากลง หลังจากนั้นหมาเก้าหางก็ นำเขาว่ายข้ามน้ำข้ามทะเลไปให้ชายหนุ่มเกาะหางของตนไป เมื่อข้ามพ้นทะเลหนึ่งหางของมันก็หลุดตกหายไปอันหนึ่ง จนกระทั่งข้ามทะเลสุดท้าย ทางอันเป็นที่เก้าก็หลุดตกไป มานพเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกขบขันที่มองเห็นหมาที่เคยมีหางเป็นพวงอย่างงดงามขณะ นี้ด้วนสั้นจุนจูเขาจึงหัวเราะออกมา ทันใดที่เขาหัวเราะร่างของหมาก็ล้มลงและขาดใจตายทันที ชายหนุ่มรู้สึกเสียใจในการละเมิดสัตว์ของตนยิ่งนัก ในความคิดถึงคุณของหมาตัวนี้ ซึ่งช่วยพาเขาลุล่วงด่านสำคัญจนหมดสิ้น เขาจึงอุ้มเอาร่างของหมาเก้าหาง จะนำไปฝังพระอินทร์อยากลองใจว่าเขาจะรักหมาตัวนี้จริงหรือไม่เพียงไร ท่านจึงแปลงเป็นเสือมาขอกินแต่ชายหนุ่มไม่ยอมให้โดยยอมให้กินตนแทน เสือก็ผละจากไปพระอินทร์แปลงก็แปลงเป็น แมลงวันบินมาตอมเขาเขาก็ไม่ยอม คงเฝ้าปัดไม่ยอมให้มดหรือแมลงวันใดๆมาไต่ตอมทั้งสิ้น ต่อจากนั้นพระอินทร์ก็ปรากฏ กายบอกให้เขาฝังศพนั้นไว้ และบอกว่าท่านจงรีบเดินทางไปโดยเร็ว เพราะที่เมืองข้างหน้าภรรยาทั้งสี่ของท่าน กำลังจะเลือกคู่ ถ้าท่านไปช้าอาจพลาดโอกาสนี้เสีย ชายหนุ่มจัดการฝังศพหมาเก้าหางไว้ แล้วรีบเดินทางไปตามที่พระอินทร์บอก ทันที เมื่อไปถึงก็บอกแก่เจ้าเมืองว่าข้าพเจ้าสามีของหญิงทั้งสี่ ขณะนี้ได้ติดตามเพื่อขอรับตัวคืนไปยังบ้านเดิม เจ้าเมืองสวนและตรัสว่าเมื่อท่านกล่าวว่าหญิงทั้งสี่เป็นภรรยาของท่านก็จงไปเลือกเอาเถิดถ้าท่านเลือกไม่ได้ก็อย่าเอาไปเลย เจ้าเมืองให้เสนากั้นม่าน7 ชั้น แล้วให้นางทั้งสี่พร้อมกับนางสนมกำนันมากมายยื่นมือออกมาจากม่านนั้นให้มานพเลือกจับเอา เนื่องจากมือที่ลอดออกมาจากม่านมีมากมายชายหนุ่มรู้สึกงงและสงสัยยิ่งนัก ไม่กล้าเลือกจับเอามืออันใด เพราะดูๆก็เหมือนกันไปหมด เมื่อเป็นเช่นนั้น เขาก็รำลึกถึงพระอินทร์ผู้แนะ แนวทางให้เขาเดินทางมาช่วยเหลือ ขณะนั้นมีแมลงหวี่ตัวหนึ่งบินมาตอมที่หูของเขา และกระซิบเบาๆแก่เขาว่าถ้าฉันตอมที่มือหญิงใดให้ท่านจับมือนั้นทันทีหลังจากนั้นแมลงหวี่ก็บินไปตอมที่มือของหญิงนั้นๆชายหนุ่มก็จับมือไว้เขาสามารถจับถูกภรรยาทั้งสี่ของตนได้ โดยไม่ผิดพลาด เจ้าเมืองจัดฉลองสมโภช7 วัน 7 คืนหลังจากนั้นเขาก็ขอนำ เอาภรรยาทั้งสี่กลับคืนไปยังบ้านเมืองของตน เจ้าเมืองก็อนุญาตและภรรยาทั้งสี่ก็มายังฝั่งน้ำมาทำสักการะและกล่าวขอบคุณ หมาเก้าหาง ซึ่งพาเขามาจนพบ ภรรยา ก่อนจากไปเขาได้ทำการเผาศพหมาที่รักของเขา เมื่อศพไหม้จนเป็นเถ้าถ่านก็ปรากฏว่ามีหญิงงามออกมาจากกองไฟ และบอกว่าข้าพเจ้าคือหมาเก้าหาง บัดนี้สิ้นเวรกรรมจึงได้กลับคืนเป็นคนขอเป็นข้ารับใช้ท่านตลอดไป ชายหนุ่มและหญิงทั้งห้า กลับคืนสู่เมืองตามเดิมเมื่อกลับมา ปรากฏว่าเจ้าเมืองคนเก่าถึงแก่สวรรคตไปแล้วและไม่มีราชโอรส สืบราชสมบัติ เสนาข้าราชการจึงปล่อยราชรถไปเกยผู้มีบุญมาปกครองบ้านเมือง ราชรถมาอยู่ที่ไร่ของเขา เสนาที่ติดตามมาจึงอัญเชิญชายหนุ่มไปเป็นเจ้าเมืองปกครองตน นับตั้งแต่นั้นมาในบ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุขจนสิ้นอายุไขของเขา ท่านผู้ฟังที่เคารพ นิทานธรรมคดีเรื่องนี้ให้ข้อคิดกับเรา เป็นอย่างดีประการสำคัญที่สุดก็คือเรื่องความกตัญญูกตเวที คนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่เชื่อฟังคำของพ่อแม่นั้นน่ะ เป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ดังเรื่องของมานพที่เล่าให้ฟังนี้ และประการสำคัญที่สุดในตอนสุดท้าย เขาเป็นผู้ ที่มี ความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีคุณคือสุนัข สุนัขที่เขาเลี้ยงไว้นั้นเขามีความรักมีความผูกพันด้วยใจจริง แล้วก็รู้คุณของสุนัขฉะนั้นคนที่รู้คุณของคนเนี่ย ไม่มีทางที่จะเป็นคนชั่วได้จะต้องเป็นคนดีอยู่ตลอดกาล สมด้วยธรรมภาษิต ที่กล่าวไว้ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี นั้นคนที่เจริญรุ่งเรืองหรือมีบุญมั่นขวัญยืนนั้นจะต้องเป็นคนดี คนดีในเรื่องนี้ดีได้เพราะอาศัยกตัญญูกตเวที เชื่อฟังพ่อแม่รู้คุณของผู้มีคุณไม่ว่าผู้มีคุณนั้น จะเป็นใครแม้แต่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังรู้คุณของสัตว์นั้นคนมีกตัญญูกตเวทีนี้ถือว่าเป็นบุคคลดีเป็นบุคคลสำคัญ เชื่อว่าท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน คงจะได้จำคตินิยายเรื่องนี้ นำไป สอนบุตรธิดาของท่าน ให้เห็นผลของความกตัญญูกตเวทีดังที่กล่าวมาแล้วทุกประการสวัสดี